อันนี้ผัดเต้าหู้ กับถั่ว ผัดพริก มาไม่ทันตอนเขาหั่นทุกคน เลยได้แบบนี้ เดี๋ยวลองชิมรสชาติหน่อย
เป็นไง เป็นไง
อร่อย แต่รู้สึกจะเค็มไปหน่อย
เติมน้ำตาลดิ น้ำตาลอีกนิด
มันแข็งมันแข็งอะไร
อะไรวะแข็งอะไรวะ
แต่อร่อยนะ น้ำตาลน้อยไปไหม
เติม เอาจ้ะ ไม่แข็ง ใบมะกรูด
กับข้าวพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้เราไปกินแบบเนี้ย เดี๋ยวจะกินหน่อยแล้วตอนเช้า กลางวันเช้ากลางวันเราก็กินแบบนี้เหมือนเดิม โอเคใครอยากทำตามก็คือมีเต้าหู้ ผัดน้ำพริกแล้วก็ถั่วนะถั่วฝักยาวซื้อมา20 บาทเต้าหู้แผ่นละ10 บาท แต่บางที่เต้าหู้แผ่นละ15แล้วนะตอนนี้แพง โอเคไปก่อนค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ